สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิพามากิน หมี่คลุกไก่ฉีกลูกชิ้นแคบหมูถือบ่ <laughs> ไล่มาเบิดแล้วเด้เนี่ยเอาเอาเอาท่านใดทำพิธีอยู่ผู้เปล่าแท้
หิวแล้วฟ้าร้องหึมๆอยู่เลย
โอ้ลวงหนาหมูเนาะมามามาพี่น้องฟ้าห้อง ถ้าเป็นบ้านนอกนี่ก็สิบอกว่าเผากินไฟสิดับ
อืมอร่อย
อืม อะไรแหละ อืม ครับ อันนี้ถุงหนึ่งบอก
อืม
มีถุงหนึ่ง ลูกชิ้น สี่ไหม ถั่วงอก ถั่วงอกอบหัวเลย
สีเหมือนจืดแต่อร่อยเลยเนาะ
อืม
มันมีรสชาติเลย รสชาติมันเป็นเป็นยังไงบ้าง
รสชาติออกหอมเป็นแบบ มีปรุงอะนะ
ฮะ
มีปรุง
นี่อหย่างเกาะ
มีปรุง อืม
อร่อยอ่ะชอบรสชาติแบบเนี้ย
เจอนั่นผิดพลาด บอก
อืม
พอเลยบ่
อืม
มาพี่น้องกินข้าวในมือฝนตกจากตกโดนแล้วล่ะสงสัย ถ่วมแล้วตี้ระบายประทัน ใส่แคบหมูใส่ไก่ฉีก นั้นเป็นซื้ออกไก่มาใส่
อันนี้ก็ต้องหมักนะ
หืม
หมัก
คำยังไงไปเลย อืม มาจับแซ่บน้ำกันพี่น้อง เมนูนี่ก็เฮ็ดบ่ยากเนาะแต่ปรุงน้ำซอสต่างหากมันบ่ ในวันฝนตก ก็เขาทาอยู่ เขาทาปานเรือตัวนี้ ถามว่ามีคุกนี่มีน้ำเลย น้ำอยู่ข้างนอกน้ำฝน อืม เดี๋ยวค่ะ เอาก็บอกปากบ่
อืม
อยู่ค่ะ มีขาว ไปได้เมนูนี้มาจากไหนคะ
ที่จับ แต่สูตรคิดค้นเอง
คิดคนเอง สูตรแบรนด์เผ็ด
ก็เพิ่งแล้วฉันใส่ซอสมะเขือเทศซอสพริกตอนนี้ก็ใส่
ใส่พริกน้ำปลา
มะขามเปียก ใส่ซอส
อืม เพื่ออยากอยากได้สูตรคอมเมนต์มาด้วยพี่น้องหรือถ่ายแวนเพจ ตอบในคอมเมนต์ อืม กินแต่มันก็แซ่บกินกับส้มตำก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งเขาว่า
อืม
มี กินแบบนี้ก็อร่อยกินกับส้มตำก็จะอร่อยอีกอย่างหนึ่ง แคบหมู ยางเราไปซื้อแคบหมู มีการมาตั้งแต่ออกจากหน้าร้านพ่อค้าอยู่ว่าปืนพ่อค้าหน่อยลงหน่อยลงพะนะ <laughs> สื่อถึงร้านจนจำปริมาณได้
หมูมันแพง อืม
เสียงยำนะ
มันไก่ยังเข้าไปเนาะ
ขอขึ้นไหมนะคะ อืม อืมเสียงฝา โอ้ อยู่นะเข้าไปไป สาบานก็พูดได้เวลา อืม เข้ากันเข้ากัน
อืม
อืม อืม สองอ่ะ
ให้มันเยอะแล้ว
แต่ส่วนรวมเสียบก็ติดอ่ะ ไปสอมหาเนี่ย หานิ้วเนี่ย อืม <laughs> อาตังแล้วนะเพื่อนไม่ ตกวันเครื่องชั่วโมงแล้วตั้งแต่เช้าอยู่ ตกวันเครื่องแบบ
อืม
แม่
ตังไม่เห่าแล้วเหรอ
อยู่แต่อยู่ผู้เดียวตลอดเท่าไงเนาะ
ไม่ใช่ฟ้ามันร้องอ่ะ
ฝนตกฟ้าห้อง ต่างๆก็อยู่ผู้เดียว
เห่าใส่พ่อ
อืมบ่มีอย่าง
เห่าใส่ ฟ้า
ห้องไฟฟ้า
อันนี้น่าจะชินแล้วมั้ง
ทำไมมันไม่ตัวใหญ่วะ ร้านเมื่อกี้ตัวใหญ่
เออ อีตังมันผสมแบบเล็กกับอันนี้ หืม
ๆอย่าง ตัวใหญ่แน่อันแม่มันกับวันอ่ะ
อืม
จะเอาอะไร แม่ แตงหรือเปล่า
ยังไง
อืม สุบดีพี่น้อง
หิว
ชอบแคบหมูเข้ากัน มาปะ แบบผสมกัน ดีนะเขามาก่อนน้อยหนึ่ง
เอาเหรอ
ฝนตก
อืม
อืม เอา จอแคบหมูบ่ อืม เป็นหยัง อืม ต้นนี้เขาทำมาจากอะไร แป้ง
ไม่กินข้าวเย็นนะ
ไม่กินข้าวเย็นแต่กินหมี่คุก อืมกิน
อร่อยเนาะ ได้ไหมทานไหม
ผ่านกินกับแคบหมูเข้ากันมากเลย ง่ายหลายพี่น้องเอ้ย เข้ามากลุ่มที่ดินเบิดมือ
รับมรดกเหรอคะ
อืม รับมรดกธนาคารโอนให้ อืมจบแล้ว ไปคลิปกันนะไม่ถึงยัง ให้ยังแต่งกันเลย
เราเอาคำนี้แหละ
อาจารย์พี่น้องมื้อนี้ ขอตัวไปกินต่อก่อนจ้ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวเนาะ สำหรับมื้อนี้ <coughs> มีคุกไก่ฉีก ไก่ฉีก ไก่ฉีกเลยไก่ฉีก ลูกชิ้นแคบหมู ขอตัวลาไปก่อนจ้าแล้วติดตามคลิปหน้าว่าหมู่เฮาจะพาไปกินหยังเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า